เอาครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นเกมการแข่งขันนะครับ นัดแรกของกลุ่ม A นะครับ เก็ตขอร้องน้องอย่าปิดเปิดเน็ตนะครับ เจอกับโฟกผู้ล่าแต้มนั่นเองนะครับผมอ่าตรวจเช็คค่าพลังกันก่อนนะครับ ไม่เกิน สามพันห้าร้อย นั่นเองนะครับผม ค่าพลังของแต่ละทีมไม่เกิน สามพันห้าร้อย นะครับ จัดตัวมาได้เลย โอเคครับ เริ่มเกมกันได้แล้วครับ เก็ตก็อยู่ใน ทีมอังกฤษนะครับ ส่วนโฟกเป็นทีมชาติไทยนั่นเองนะครับ เอ้า ต่อสู้กันแล้วครับ แข่งกันแล้ว อ้าวนำไปแล้วครับ ตอนนี้ครับมันกระตุกครับ มันข้ามช็อตไปแล้วครับ ตอนนี้ทางด้านเก็ตอิงแลนด์นะครับ ก็ได้เก็ตก็ได้หนึ่ง หนึ่งลูกไปแล้วนะครับผม อ่า นะโฟก อ้าว จบเกมไปแล้วครับ <laughs> จบเกมไปแล้วนะครับ เก็ตชนะทางด้านของโฟกไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ด้วย สัญญาณมันขัดข้องเนาะ ก็ตัดมันค้างนะครับ ก็เลยตัดข้ามมาได้แค่นี้นะครับผม <laughs> แต่จบเกม full time แล้วนะครับผม ก็เป็นเก็ตนะครับผม ชนะทางด้านของโฟกไปสี่ประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผม ก็ต้องขออภัยในเรื่องของสัญญาณด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ดู full match เนาะ มันข้ามช็อตไปเยอะเพราะมันค้างนะครับ ติดค้างนะครับผม โอเคครับ แต่ผลออกมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ